เรามายืนกันอยู่ที่ถนน Sudder Street นะคะ
เจอพ่อค้าคุยโทรศัพท์
กาลกาตา โกลกาตา ลืมทุกที เพราะว่าอยู่มาตั้งแต่สมัยยังเป็นกาลกาตาอยู่
มี sweet corn mango corn cheese corn butter corn mix masala corn
ซิมรันบอกว่า อยากกิน sweet corn นะคะ
all mix
คือข้าวโพดหวาน เขามีหลายรสเลย แต่เราคงจะไม่ชอบกินรสอื่น นอกจากรสเนย
ออเดอร์ก็ได้นะ
พ่อค้าคุยโทรศัพท์อีกแล้ว
Butter corn butter corn มาดีจิ
จริงๆนะ มาซื้อของที่อินเดียจะรำคาญอย่างหนึ่ง พ่อค้าบางคนไม่ใช่ทุกคนนะคะ เขาจะชอบคุยโทรศัพท์ ติดมือถือ สงสัยพ่อค้าคนนี้จะไม่ได้กลับบ้านในเทศกาลเชิดบูชา ก็ต้องคุยนานหน่อย เราสั่งเป็น butter corn นะคะ ใส่เนย ใส่น้ำตาล
แซม under อย่าง under
แต่ลูกเหมือนกับว่าพ่อค้าจะใส่น้ำตาลให้น้อย เนยจะเยอะกว่า เอาบีบมะนาวอีกห้ามไม่ทันละครับ
ใส่นิมบูด้วย
รสชาติมันจะเป็นยังไงเนาะ ข้าวโพดคลุกเนย ใส่น้ำมะนาวหน่อยนึง เอฟ ซี คนไหนอยากรู้รสชาติเป็นยังไงยังไงนะคะ ลองดูก็ได้สั่งเป็นเอาถ้วยใหญ่นะคะ ถ้วยเล็กเขาบอกว่ายี่สิบ ถ้วยใหญ่สี่สิบ เอาหยิบถ้วยเล็กมาทำไมล่ะ สั่งถ้วยใหญ่นะ บักหำนี่ โมแต่คุยโทรศัพท์ แล้วเขาขายดีด้วยนะ อันนี้คือเขาเพิ่งเริ่มเปิดร้าน เรารีบมาซื้อเพราะว่าเราจะถ่ายคลิปใช่ไหมคะ เราต้องมาตอนร้านไม่มีคน ถ้าคนเยอะนี่ถ่ายไม่ได้เลย ถ่ายลำบาก เกรงใจเขาด้วย
ชิม
คนน้อยๆให้รีบมาจะได้คลิปดี
ร้อนนะลูก
ร้อนมากลูกระวังนะ
ระวังร้อน
ขอช้อนอีกคันหนึ่ง <laughs> น้องแซมร้อน
ยืนมาตรงนี้หน่อยลูก ตรงนี้มันมีขยะ
มันก็จะมันมันหอมหอม
ยืนใกล้ๆกันเลย อร่อยไหมลูก
เค็มหวานนิดเดียว
ไก่แซ่
สำหรับถ้วยนี้ที่เขาทำให้นะคะ แต่ไม่มีมาซาล่าค่ะ ไม่ใส่เครื่องเทศเลย พอกินได้อยู่ ไม่เหมือนที่โกอ่ะ อันนั้นคือแบบแม่ผิดหวังอย่างแรง อันนี้ก็จะคล้ายข้าวโพดคลุกเนยบ้านเราอยู่ ราคา สี่สิบ รูปีนี้ก็คือประมาณสิบหก
ไม่หวานเหรอ
บาทไทยนะคะ ก็ถือว่าไม่แพง
หวานนิดหน่อย
ตัวข้าวโพดก็สดดีด้วยเดี๋ยวกินตรงนี้เสร็จแล้วนะคะ จะพาเดินไปลุยกินต่อค่ะ กลับบ้านทั้งที กินให้เต็มที่ไปเลยค่ะซิมรัน